สวัสดีครับ ได้เวลานวัตกรรมของท่านครับ พบกับ Innovative Variety ในวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ครับ วันนี้ครับเราจะพาท่านมาพบกับ Lovely Home ครับ บ้านที่เป็นหอพัก เป็นทาวน์โฮมที่เป็นหอพัก แนวคิดแบบ Lovely Home ครับ โดยดรถนอมพงษ์พานิชดรเบสครับ จะมาเล่าเรื่องราวแนวคิดเกี่ยวกับการทำ The Scenery ว่าผู้อยู่อาศัยและผู้ที่เป็นเจ้าของอยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัวเล็ก ๆ ที่ขยายขึ้นเป็นครอบครัวแบบมีความสุข เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของตะวันออกกับตะวันตกได้ลงตัวอย่างไรใน The Scenery ครับ ในช่วงต่อไปครับ เราจะพบกับเครื่องกำจัดฝุ่นแบบเปียกชนิดแรงดันสูงครับ เป็นงานวิจัยของอาจารย์ครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นนวัตกรรมทางความคิดที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานทำความสะอาดได้อย่างดีทีเดียวครับ วันนี้เรื่องราวของทั้งสองตอนเรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับ Innovative Variety พร้อมแล้วครับ ท่านพร้อมหรือยังครับ ตามเรามาเลยครับอ๋อสวัสดีครับดรเบสสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
อาจารย์สบายดีนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับผมโอ้บ้านสวยนะครับอาจารย์
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ เสร็จนานหรือยังครับอาจารย์บ้านหลังนี้
เออเพิ่งจะเสร็จได้ไม่นานครับ
เสร็จได้ไม่นานนะครับกี่ห้องครับเนี่ยกี่ห้อง
ครับผม ทั้งหมดเออน่าจะมีอยู่ประมาณสักสิบสองห้องด้วยกันครับ
สิบสอง ห้องของดรเบสหมดเลย
อ่าครับผม ครับผม
โอ้สุดยอดครับ ที่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอาจารย์
<laughs> ตรงนี้อยู่ในเออจริงๆคืออยู่ในหมู่บ้านบุญญากรครับ
ครับบุญญากรที่คลองหก
ฮะ อ่าใช่ครับครับผม
ธัญบุรีครับทำยังไงอาจารย์ถึงมาทำที่นี่ครับ
เออจริงๆจะต้องบอกว่าด้วยความที่มาเป็นอาจารย์ในราชมงคลธัญบุรี
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โดยที่ตัวเองก็อยากที่จะได้เอ่อที่พัก
อืม อืม
เป็นส่วนตัวอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย
ไม่ต้องผจญรถติด
อ่าใช่ก็เลยเป็นที่มาครับผม
ครับ ครับ เลยมาจบที่บุญญากร
ใช่ครับครับผม
มาดูแล้วเกิดไอเดียยังไงครับ ถึงเกิดขึ้นมาเป็น The Scenery ตรงนี้
อ๋อเอ่อสำหรับ The Scenery ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น คอนเซปต์ของทางด้านของบวกกับอพาร์ตเมนต์บวกกับแชร์เฮาส์นะครับแล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ที่เอ่อเหมือนกับในครอบครัววัฒนธรรมไทยบวกกับเอ่อวัฒนธรรมของการเป็นอยู่ของต่างชาติ
ครับ อืม อืม ที่อาจารย์มีประสบการณ์อยู่เมืองนอกมา
อ่าใช่ถูกต้องครับก็จะเป็นลักษณะทั้งเอ่อแชร์พื้นที่ส่วนกลางในในขณะเดียวกันเอ่อตัวผู้อยู่อาศัยเองเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ของความเป็นส่วนตัวของเขาภายในห้องของเขาตามปกติ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ในนี้มีสามห้องใหญ่ๆเป็น
อ่าหลักๆคือจะแบ่งออกเป็นสาม unit หลักๆซึ่งมันก็คือในส่วนของอ่าอะไรเป็นจริงๆลักษณะภาพรวมก็คือเป็นทาวน์โฮมสามชั้น
สามยูนิตหลัก ทาวน์โฮมสามชั้นครับ
นะครับที่เป็น สามคูหาด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็โดยทั้งหมดเนี่ยจะถูกแบ่ง ย่อยๆออกมาเป็นทั้งหมด สิบสอง ห้องพักย่อยๆด้วยกันใช่ครับ
สิบสองห้อง ครับ นี่อะไรครับนี่ตรง
ตรงนี้คือพื้นที่ส่วนกลาง
ตรงนี้ส่วนกลาง
ซึ่งเอ่อเรากำลังจะลงในส่วนของ
อืม
คาราโอเกะเป็นพื้นที่ที่สำหรับนักศึกษาที่เข้ามาอยู่เนี่ยสามารถใช้ติวหนังสือกัน
ครับ อืม
หรือเป็นที่พบปะสังสรรค์นั่งเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ
ครับ อืม
รวมถึงในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นครัวส่วนกลาง
อืมครัว
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใช้สอยร่วมกัน
ผมมีความรู้สึกผมเข้ามาในบ้านมากกว่าที่จะเข้ามาในหอพักหรืออพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่าง
อ่าใช่ครับ อันนี้คือโดยความตั้งใจให้เหมือนกับว่าอ่าผู้อยู่อาศัยหรือนักศึกษาที่มาพักที่นี่เนี่ยความรู้สึกเหมือนกับเขาได้อยู่กับบ้าน
ครับ ตั้งใจ อืม ครับ ครับ
ฮะจริงๆ
ครับ
แล้วก็เพียงแต่ว่าเขาก็จะเหมือนกับเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางลงมาพูดคุยกันได้
อืม
ลงมาทำครัวได้ มีตู้เย็นให้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ครับ อืม
แม้กระทั่งห้องคาราโอเกะก็มีให้ด้วย
ตรงพื้นที่ส่วนกลางมีคาราโอเกะด้วย
อ่าใช่ครับผม
ร้องเองหรือว่าให้นักศึกษาร้องครับ <laughs>
<laughs>
อ่าก็ทุกคนมีส่วนร่วมหมด
ครับผมครับ
ครับการทำอาหารอะไรนี่ก็ตรงนี้เลย
ใช่ครับเราก็จะลงเอ่อเอ่อเราจะมีในส่วนของเตาไฟฟ้าเอ่อเตาไมโครเวฟตู้เย็นส่วนกลางให้ในส่วนของครัวเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ครับ ครับ
สอง จุดด้วยกัน เนื่องจากทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด
ครับ
สิบสอง ห้องใช่ไหมครับอ่าเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นครัวเนี่ยอยู่
สิบสองห้อง
สอง จุด อันนี้ก็คือจะเป็นห้องริม
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีห้องอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นส่วนเฉพาะครัวอย่างเดียว อ่าก็จะแยกออกเพราะว่าเราก็จะพยายามที่จะแยกออกเป็นอาจจะเอ่อหกห้องใช้ครัวชุดหนึ่งและอีกหกห้องเขาก็ใช้ครัวชุดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ คนมาอยู่ที่นี่ก็ happy เลย
อ่าใช่ครับ แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีเอ่อราวตากผ้า
ครับ
ซึ่งสั่งตรงมาจากออสเตรเลียเลยทีเดียว <laughs>
อ่า อาจารย์ไม่ธรรมดา ตู้เย็นอะไรพวกนี้ก็สั่งเข้ามาเป็นส่วนกลางหมด
อ่าครับก็ก็จะเป็นอ่าเป็นตู้เย็นส่วนกลางเป็น
ครับ
อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นส่วนกลางทั้งหมด
แล้วคนมาอยู่ที่นี่เขาเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยภาพรวมก็จะเป็นนักศึกษาครับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ส่วนใหญ่ ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ก็มาอยู่กัน ราคาห้องเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ราคาห้องจะบอกว่าถูกมาก
อ๋อ
อืมสามพันเก้าร้อยบาท <laughs> นะครับ
<laughs> อาจารย์ สามพันเก้าร้อยนะ
<laughs> อ่าครับผม
อาจารย์แน่ใจนะ
ครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ตู้โต๊ะเตียงนะฮะแล้วก็
มีมีไฟด้วย
อ่าใช่แล้วก็มีกิมมิคมีเอ่ออะไรต่างๆ
เออ
เพื่อให้สร้างความสนุกสนานแล้วก็มันๆให้กับผู้อยู่อาศัยรวมถึงในส่วนของห้องน้ำเราก็มีตู้อาบน้ำแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้นะครับ
อืม อืม ถามอีกที สามพันเก้า
อ่าใช่
ต่อวัน
อ่า <laughs> ไม่ใช่ต่อเดือน <laughs> ต่อเดือนมีมีแอร์ให้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับก็เหมือนกับห้องโดยสภาพรวมของอพาร์ตเมนต์หรือหอพักนักศึกษาโดยทั่วๆไป
<laughs> ต่อเดือน ฮะฮะ ครับ อืม ครับ ครับ แต่มีความรู้สึกเป็นครอบครัว
ครับผม
ที่ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง
อ่าใช่ครับ
ผมว่าคนอยู่อย่างนี้ต้องชอบอะถ้าแนวนี้นะ
ฮะ
ผู้ปกครองก็ต้องชอบแน่เลย
ครับ
ครับ หลายสิ่งหลายหลายๆอย่างนี้ผมว่าดรเบสเอาเอาตัวเองมาทำเป็นหอพักตรงนี้ไหมฮะผมผมเรียกไม่ถูกว่าหอพักหรือบ้านพักหรือยังไงดี
น่าจะต้องบอกบอกว่ามันมีความเป็นประยุกต์ระหว่างทั้งหอพักแล้วก็ share house แล้วก็
อืม อืม ครับ
ความเป็นเขาเรียกบอกว่าเอ่อ lovely home
อืมอืม Lovely Home เนาะดูดูสบาย
อืม อ่าใช่ใช่
ครับใช้คำนี้ดีกว่าเนาะฮะ
อ่าแล้วบวกกับสภาพแวดล้อมซึ่งอยู่ที่คลองหกเอง
ครับ ครับ
แล้วก็โดยอาณาบริเวณแล้วติดกับทุ่งนาด้านหลังเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย
พื้นที่สีเขียวยังเยอะ
อ่าใช่ก็เลยถึงได้ใช้ชื่อว่าเป็น
ครับ
The Scenery
The Scenery เลยจากใจเลย
ใช่ อ่าใช่ครับ
by ดรเบสเลย
อ่าใช่ครับผม
ดรเบสครับก่อนที่จะมาเป็น The Scenery เนี่ยทำอะไรมาบ้างครับเห็นทำอะไรมาเยอะแยะไปหมด
โอ้ใช่ครับก็ก่อนหน้านี้ก็เอ่อเป็นนักเขียน Pocket Book นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของสถาบันสอนการแสดง
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จนกระทั่งเอ่อเราก็ยังไม่ทิ้งในส่วนของงานอาจารย์ประจำ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จนมาถึงธุรกิจ The Scenery
อืม ครับ
ครับผม
งานเขียนไปได้ดีไหมครับ
งานเขียนก็ไปได้เรื่อยๆครับแต่เนื่องจากเอ่อด้วยช่วงระยะเวลาแล้วก็ความจำกัดในเรื่องของเวลาที่ตัวเองเหลืออยู่
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเอ่อถึงหายไปบ้างในวงการเขียน
หายไปบ้าง ครับ
ครับผม
ผมเคยอ่านของดรเบสแล้วสนุกมากวางไม่ลง
ขอบคุณครับ
ผมผมอยากจะโปรโมทท่านผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสลองไปซื้อหนังสือของดรเบสดูนะครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าจะโปรโมทอย่างนั้นหนังสือเอ่อละครเรื่องนี้ขอผมเป็นนางเอกครับ
สนุกมาก ครับ ครับผมยกโชว์เลยได้ไหม
อ่าเชิญเลยครับ
<laughs> สนุกนะฮะเรื่องนี้สนุกอันนี้การันตีผมอ่านแล้วจบในวันเดียวนะครับเรื่องนี้ดีมากนะครับจะเห็นชีวิตและเรื่องราวต่างๆนึกภาพได้ตลอด
ครับ
ตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับชีวิตจริงครับแล้วเชอรี่เธียเตอร์นี่ยังไงครับ
ก็จะเป็นเอ่อจริงๆจะต้องเอ่อการกำเนิดของ Cherry Theater เนี่ย
ครับ
มาจากน้องน้องชาย
ครับ
นะครับซึ่งเขาจบทางด้านของศิลปะการแสดง
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เป็นครีเอทีฟรายการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงอยู่
อืม ครับ ขออนุญาต ครับ
นะครับ
ครับสอนกลุ่มไหนครับ
กลุ่มเนี่ยเอ่อคือจริงๆแล้วกลุ่มที่เขามุ่งเนี่ยจะเป็นเด็กนะครับก็คือเขามองว่าในส่วนของเด็กเนี่ยเป็นตัวที่ขับเคลื่อนหรือเมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอยากที่จะให้มีพัฒนาการนะครับซึ่งเด็กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มประมาณ
ครับ อืม อืม
เจ็ดแปด ขวบขึ้นไป
ครับครับ
นะครับจนกระทั่งถึงในช่วงวัยรุ่นหรือว่าเอ่อก่อนที่จะเข้าวงการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
แสดงว่าเป็นหลักสูตรที่ปูพื้นฐานความคิดตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่าใช่ครับโดยเอ่อสร้างเสริมพัฒนาการทักษะต่างๆให้กับเด็ก
อืม ครับ
ครับผม
เป็นเป็นการนอกนอกจากสอนเด็กแล้วยังเปิดการแสดงด้วยไหมครับตรงนี้
เออคือหลักๆแล้วเนี่ยเนื่องจากน้องผมเนี่ยเขาจะชำนาญในส่วนของละครเวทีเป็นหลัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อคอร์สของการสอน
ครับ
acting หรืออะไรต่างๆแล้วณวันนี้เขาก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพในสาขาศิลปะการแสดง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
เขียนหนังสือการแสดงแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
จริงๆก็ยังมีเอ่อเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดครับผม
ที่ปรึกษาการตลาดนะครับ
ฮะ
หลายๆที่เลย
ครับผม
ครับ เป็นด้าน Image ด้านแบรนด์พวกนี้ไหมครับอาจารย์ด้านการ
ก็มีด้วยครับฮะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเอ่อบรรยายทางวิชาการอื่นๆอีกแล้วก็ยังไม่รวมถึงเอ่อการเป็นตัวแทนของเอ่อสถาบันการศึกษาทางที่ออสเตรเลีย
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ตอนนี้คนคนไปเรียนที่ออสเตรเลียเยอะไหมครับอาจารย์เยอะมากนะครับ
เยอะมากครับผมใช่ครับ
ประสบการณ์ที่อยู่นั้นมากกว่า ยี่สิบ ปี
อ่าครับผมอ่า
กลับมาใช้เพื่อคนไทยไปที่นู่น
ครับผม
ครับ แล้วก็ยังสอนหนังสืออีก
ใช่ครับ
แล้วมาทำทำ Lovely Home อีก
ฮะ <chuckles> อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นธุรกิจซึ่งซึ่งค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็ทำด้วยความรักอืมทำด้วยใจที่รักที่อยากจะอยากอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นมานะครับจะต้องบอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคุยจะต้องคุยกันนาน <laughs> ครับจะต้องบอกว่าจริงๆพื้นฐานก็คืออ่ามันเป็นธุรกิจอ่าแรกตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ผมเอ่อเกิดมา
เอาเวลา เออ เออเออ เออฮะ <laughs> เอาว่าเลย เออ เออเออ เออ ครับ ของครอบครัว
อ่าของครอบครัวก็คือเป็นธุรกิจอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
แล้วส่วนหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์ที่บอกบอกว่าเป็นการซื้อบ้านขายซื้อมาขายไปของคุณพ่อเนี่ยนะครับก็คือมีธุรกิจเอ่อสมัยนั้นบอกว่าเป็นบ้านให้เช่า
อืมอืมอืม ครับ ครับ
อ่าก็คือมีทั้งตัวบ้านทั้งหลังแล้วก็มีทั้ง
อืม ครับ
บ้านที่ถูกแบ่งเป็นห้องเช่าอะไรต่างๆแล้วก็มีแม้กระทั่งเอ่อมรดกตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าซึ่งเป็นเอ่อห้องแถวจะต้องเรียกใช้คำว่าห้องแถว
ครับครับ อืม อืม อืม
ริมถนนเจริญกรุง
เจริญกรุงเลยนะฮะ
อ่าใช่ครับ
นี่เพชรนะนี่ไม่ใช่ทองนะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> แล้วแล้วก็เป็นพื้นฐานของดรเบสตั้งแต่เด็กมา
ใช่ครับตั้งแต่จะบอกบอกว่าตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นก็คือ
ครับ
สิบเจ็ดสิบแปด เนี่ยเราจำได้ว่าเราก็เริ่มมาช่วยดูแลธุรกิจในเรื่องของบ้านให้เช่า
ครับ อืม ครับ
เรียบร้อยละนั่นหมายถึงว่า มาคอยเอ่อดูว่ามีปัญหาอะไร
อืม ครับ
คอยเก็บค่าเช่าแน่นอนนะฮะคอยคิดคำนวณค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆคอยติดตามทวงหนี้
อืม อืม <laughs> ความรุนแรงของการทวงหนี้นี่มีบ้าง
<laughs> มันมันก็ต้องเออเขาเรียกอะไรเราก็เรียนรู้ไปจากธุรกิจตรงนั้นน่ะนะครับ
ครับ ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ฝังฝังใจแล้วก็ฝังจนมาเป็นเป็น The Scenery ในวันนี้
ใช่ครับคือจริงๆแล้วจะต้องบอกบอกว่าช่วงนั้นพอธุรกิจหลังจากที่คุณพ่อเสียเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ขายเอ่อขายธุรกิจ
อืมอืม
นั้นออกไปเพื่อที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาเป็นมามาเป็นค่าเล่าเรียนตอนสมัยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยอยู่มาประมาณสิบกว่าปี
ครับ
ก็จะต้องบอกว่าพื้นฐานของเอ่อเม็ดเงินทั้งหลายแหล่ก็มาจากไอ้ธุรกิจต่างๆที่เราเราเราขายออกไปณ
อืมอืม ธุรกิจนี้ ครับครับ
ตอนนั้น นะครับแล้วก็เราก็เลยจริงๆลึกๆก็จะต้องบอกว่าลึกๆก็รู้สึกผิด
ครับ อืม
ที่ขายมรดก <laughs> นะครับ
<laughs> เรามาสร้างใหม่ มาสร้างใหม่
อ่าใช่แล้วแล้วเราก็เลยคิดว่าในเมื่อเราขายไปเมื่อสักยี่สิบกว่าปีก่อน
ฮะ ฮะ ครับ
เราก็คิดว่าเอ้ยวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราจะต้องสร้างคืน
กลับมา
แล้วแล้วทุกครั้งที่เราคิดว่าถ้าเราจะสร้างคืนเราควรที่จะทำให้มันดีกว่า
ครับ
ที่เป็นอยู่
อาจารย์ก็เลยผสม ความคิดเดิมผสมกับประสบการณ์ที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
กลายมาเป็น The Scenery นี้
อ่าใช่ครับ
ทำให้ดีกว่าเดิม
ครับผม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ติดค้างในใจเนาะ
ใช่ครับ
ครับต้องทำถ้าไม่ทำนี่นอนไม่หลับ
ฮะ <laughs> ถูกต้อง <laughs> แล้วก็คาดว่าเราก็มามีความคิดอีกอย่างหนึ่งว่า
เออ
มันอาจจะเมื่อมันเป็นธุรกิจเริ่มต้นสำหรับตั้งต้นของชีวิต
ครับ ครับ
แล้วในธุรกิจของตรงนี้เผลอๆผมคิดว่าอาจจะเป็นธุรกิจสุดท้ายของผมในชีวิตด้วยเช่นกัน
อืม
นั่นหมายถึงว่าเวลาเราก็คิดต่อยอดว่า
ครับ
เอ่อเมื่อยามเกษียณมันอาจจะเป็นธุรกิจหลัก เมื่อเวลาที่เราไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะมีแรงไปสอนพูดได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเป็นธุรกิจรองรังสำหรับบั้นปลายชีวิตก็ว่าได้ครับเมื่อบอกว่าเมื่อเกิดจากธุรกิจบ้านเช่าอาจจะต้อง
อืม เออ ครับ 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 อืม
จบด้วยธุรกิจ ในลักษณะเดียวกัน
อาจารย์ไม่ไม่ทำใหญ่ๆไปเลยล่ะครับอพาร์ตเมนต์สี่ห้าสิบห้องอาจารย์ก็มีกำลังซื้อแล้ว
จริงๆจะต้องบอกบอกว่าอย่างนี้
เออ
ถ้าเราทำธุรกิจใหญ่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทั้งชีวิตเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็จะต้องให้กับมันทุ่มเทเพราะนั่นหมายถึงว่าเม็ดเงินที่ลงไปมันก็มหาศาล
อืมอืม ครับ
เท่าพอๆกันกับที่เราจำเป็นที่จะต้องลงทั้งแรงกายของเราลงไปด้วย
อืม เธอเอาชีวิตฉันไป
แต่ใน ใช่ในขณะที่ณตอนนี้เนี่ยไอ้ธุรกิจอื่นๆมันก็มีอยู่ในในในสายเดียวกันในหลายๆอย่างซึ่ง
ฮะ อ่า ฮะ
เราจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตของเราเป็นปกติยังยังจำเป็นที่จะต้องเป็นอาจารย์ประจำยังจำเป็นที่จะต้องเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดยังจำเป็นที่จะต้องดำเนินธุรกิจอื่นๆที่มีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าณเวลานี้ที่เราสามารถที่จะเอ่อสร้างเม็ดเงินจากสาแขนงสาขาอื่นๆได้
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
ตรงนี้มันก็ยังคงเป็นธุรกิจหนึ่ง
ครับ
ในคอลเลกชันจะต้องบอกว่าอย่างนี้
เยอะไปไหมสำหรับดรเบส
<laughs> จริงๆจะต้องบอกว่ามันเป็นการว่าวางรากฐานอนาคตมากกว่าครับ
อ่าครับครับ ผมว่าผมว่าสิ่งที่เด็กๆมีในอดีตนะหรือเหมือนเหมือนอย่างที่
ฮะ
Cherry Theater หรืออย่างที่ดรเบสเจอมาผมว่าเอามาประยุกต์ใส่ในวัยที่เราเป็นผู้ใหญ่
ครับ
และประยุกต์ด้วยประสบการณ์อะไรมากมายกลายเป็นเรื่องราวที่ดีๆมาก
ฮะ จริงๆจะต้องบอกว่าอย่างนี้เวลาที่ผม วางแผนในการดำเนินธุรกิจก็ดีหรือวางแผนในการที่จะวางรากฐานในอนาคตเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ได้คิดเพียงแค่หนึ่งปีสามปีห้าปีแต่ผมคิดไปถึงสิบปียี่สิบปี
อืมอืม ครับ ครับ
ซึ่งณวันนี้กว่าที่ผมจะมาถึงตอนนี้
ครับ
ผมเคยคิดของผมมาเมื่อสักสิบยี่สิบปีที่แล้ว
ภาพมันลอยมาละ
อ่า
จินตนาการมาก่อน
ผมผมคิดแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ผมจะวาง รากฐานในชีวิตหรือวางทางเดินในชีวิตของผมอย่างไร
ครับ ครับ
ผมไม่ได้เพิ่งคิดเมื่อสามปีหรือห้าปีที่ผ่านมานะผมคิดมาเมื่อสิบหรือยี่สิบปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ซึ่งณสิบเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยภาพฝันมันอาจจะเป็นแค่ภาพฝันอันเลือนลางนะครับแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะวางแนวทางอย่างไรเพื่อที่จะไปให้ถึงภาพฝันที่มันเลือนลางตรงนั้นเนี่ยมันค่อยๆเหมือนเป็นภาพสเก็ต
อืม อืม ครับ
ที่มันชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นจนกระทั่งมันสามารถเป็นจริงได้ในปัจจุบัน
อืม ครับครับ ครับ เหมือนเหมือนชีวิตการศึกษาที่วาดไว้ตั้งแต่ปวช
อ่าใช่
จนจบปริญญาเอกที่เราเคยคุยคุยกันตอนนู้นนะฮะครับ
ใช่ ใช่ครับอย่างที่บอกบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าให้การที่จบปริญญาเอก หรือการที่จะใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์เนี่ย
อืม ครับ
มันจะต้องผ่านกระบวนการไปเรียนอะไร แล้วตอนนั้นเรายังไม่รู้เลย
ครับ อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ย ยังไงซะฉันจะต้องไปถึงมัน แล้วก็ค่อยๆไต่
ครับ
จากตรงนั้นไป
อืม ครับ
เหมือนกับตรงนี้ก่อนที่จะมี ผมก็ยังไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องอยู่ที่ไหน
อาๆครับ
แล้วมันจะต้องไปตั้งยังไง มีคอนเซปต์ยังไง มีลักษณะยังไง
ครับ
จวบจนเขาเรียกอะไรการสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านผ่านมากับ
ครับ อืม
ประสบการณ์ที่เรามีมา มันสามารถที่จะสอนเรา
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะหล่อหลอม
ครับ
ให้เรามีถึงวันนี้ หรือว่าสามารถที่จะสร้างธีมหรือสร้างคอนเซปต์ของเราได้จนถึงทุกวันนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วตรงนี้เองเนี่ย ณ วันนี้จะต้องบอกว่าพอชีวิตของผมของผมเนี่ยจะต้องเรียกเข้าว่าว่าเข้าวัยกลางคนก็ว่าได้
อืม
<laughs> ไม่อยากจะใช้คำนี้เลย แต่ว่ามันจำเป็น
กล ขอกลางด้วย
<laughs> นะครับเพราะบอกว่ากลางคนณ
เออ
วันนี้ผมไม่ได้เอ่อตรงเนี้ยผมถูกคิดมาเมื่อ
อะฮะ
สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าณตอนนี้ผมคิดถึงว่าหลังเกษียณผมผมจะเป็นยังไง
อ๋อ คิดต่อไปอีก
อ่า
อืม
ผมวางรากฐานสำหรับหลังเกษียณเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ว่าเฮ้ยผมจะใช้ชีวิตยังไง ผมจะเอ่อคงไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรคนแก่ที่ไร้ค่า
อืม
แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ
อืม ครับ
รอให้ ลูกหลานก็ไม่มีอีก รอให้ลูกหลานจะมาเลี้ยงก็ไม่มีอีก
อืม <laughs> The Scenery อาจจะเลี้ยง
นะ
<laughs> เป็นที่พักอาศัย
ผมถึงบอกว่าธุรกิจนี้มันอาจจะเป็นธุรกิจที่มันเอ่อเลี้ยงตัวผมหลังจากเกษียณก็ว่าได้ครับผม
ฮะ อ๋อครับครับอยู่อยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
อ่าใช่
ครับผมผมเชื่อนะครับว่าหลายๆท่านอยากจะมีธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจกับ Lovely Home หรือหอพักเนี่ยเป็นของตัวเองมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะทำธุรกิจประเภทนี้ไหมครับ
ครับ จะบอกบอกว่าสิ่งแรกคุณอาจจะต้องสร้างธีมของมันก่อน
อืม
แน่นอนธุรกิจพอพูดถึงธุรกิจหอพักเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าคุณจะต้องสร้างจุดขาย
ครับ ครับ
นั่นเองนะฮะ selling point ที่เราบอกบอกว่าเวลาเรามองทางด้านการตลาดปุ๊บคุณจะต้องมองถึงจุดขาย
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเราอาจจะบอกว่ามันคือธีมของธุรกิจ
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดใหญ่สำคัญ
ครับ
ซึ่งมันจะสามารถทำให้ขับเคลื่อนธุรกิจ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะมีลูกค้าเข้ามาได้
อืม ครับ ครับ
นะครับ
คนที่เข้ามาอยู่ที่ The Scenery นี่ต้องต้องรู้สึกยังไงเท่าที่เราคาดหวังไว้
จริงๆจะต้องบอกว่าคนที่เป็น มาอยู่ The Scenery เนี่ยคงจะต้องเป็นนักศึกษา
ครับ
นะฮะหรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือคนทำงานก็ได้ที่หนึ่งคือรักธรรมชาติ
ครับ อ้าวรักธรรมชาติเห็นด้วยอ่ะ
อ่าใช่ อ่าสองอาจจะต้อง บุคลิก trendy นิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะมีอุปกรณ์ทันสมัยมากมาย
อ่าฮะ
Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะฮะ
เออเออเออ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไมโครเวฟไมโครเวฟผมก็มีทั้งระบบที่อุ่นแล้วก็มีทั้งระบบที่เป็นย่าง
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม อ่าฮะฮะ
นะฮะ มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครัน
ครับ
รวมถึงคาราโอเกะ
อันนะ
จะต้องเป็นคนที่รักเสียงเพลงนิดหนึ่งด้วยเช่นกัน
อันนี้ต้อง ต้องแย่งทันเจ้าของบ้านหรือเปล่า
ก็เรียนเชิญไว้ได้เลยนะครับ
เออขอบคุณครับ ผมว่าดรเบสพูดมาขนาดนี้ผมผมว่าเราไปดูบนห้องกันดีไหมครับ
ครับผมเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องขอเชิญนิดนึงนะครับ
เนาะ ครับผม ใช่ใช่ครับ
ตามไปดูกันครับ
ครับ
เชิญเลยครับ อันนี้คือห้องพักครับ
ที่บอก สามพันเก้า
อ่าใช่ครับ อันนี้คือห้องพักของ
มี
สามพันเก้าร้อย อันนี้จะเราจะแบ่งออกเป็นด้านหน้าและด้านหลัง
ต่อวัน
นะฮะ ต่อเดือน
<laughs> ผมก็ผมก็ยังตามแซวอยู่นะ <laughs> มีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับในสีโอ๊ก
built-in
ในสีโอ๊กนะฮะจะต้องบอกว่าแล้วก็จะมีตู้โต๊ะเตียงตามความต้องการของนักศึกษาเลย
อืม ครับ
รวมถึงทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in
ครับ
นะครับแล้วก็มีเตียงเอ่อยางพาราให้นะครับมีที่นอนยางพาราให้อีกหนึ่งชุด
ครับ ใหม่หมด
นะครับ
ใหม่กิ๊ก
อ่าใช่ครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีแอร์ให้
แล้ว
นะครับ
ครับ
อ่านี่ก็คือในส่วนของภาพรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็น
อืม
ตู้ built-in
ครับห้องน้ำ
ต่างๆนะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำสวยอาจารย์
ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในส่วนแยกเป็นส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
เราจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยอยู่ในห้อง
อ๋อมีน้ำอุ่นด้วย
อ่าใช่ครับ
โอ้ ห้องกำลังกระทัดรัดเลยนะครับอาจารย์ตากผ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อ่าครับผม อ่าใช่ครับ
ที่สั่งเข้ามาใช้ที่ Lovely Home แห่งนี้
อ่าใช่ครับผมเรียนเชิญเลยครับอันนี้คือราวตากผ้าภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ
นำทางเลยครับครับ ครับ มันมันแตกต่างยังไงครับ กับเราจากผ้าในเมืองไทย
จะต้องบอกว่าราวตากผ้านี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเอ่อ ยืดได้นะครับ มันก็คือสามารถที่จะ
ครับ อ๋อ
อ่า
ล็อกล็อกอยู่เลย
อยู่ล็อกอยู่ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราเขาก็จะเอ่อแขวนผ้าอะไรต่างๆกัน
แข็งแรง ครับ
นะฮะ
ให้ผู้ที่เข้ามาพักตากรวมกันตรงนี้เลย
อ่าใช่ครับ แล้วพอแล้วอันนี้เราก็จะติดให้เหนือศีรษะลงไปเวลาที่เดินก็จะไม่ไม่ติดใช่ไหมครับพอทุกคนที่ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสามารถพับโดยที่
อ๋อ อ่าสูงสูง สองเมตร อ๋อ ครับ
อ่า
ตรงพื้นที่หลัง
ใช่ครับ
Lovely Home ตรงนี้ก็จัดปาร์ตี้ได้เลย
อ่าใช่เขาก็จะสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการจัดปาร์ตี้อะไรต่างๆกันได้อีกทีหนึ่ง
เก็บผ้าตรงนี้ ครับ ครับโอ้
นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีก
ใช้พื้นที่คุ้มค่า
อีกสิ่งหนึ่งที่ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับเดี๋ยวยังมีอีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะของ
ครับ ฮะฮะ
The Scenery ซึ่งทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้เลย
ต้องไปดูแล้วล่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
ครับ ครับ
อ่าเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
สวนสาธารณะของ The Scenery ครับซึ่งทุกคนในหมู่บ้านจะต้องบอกว่าในหมู่บ้านสามารถใช้ร่วมกันได้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในบรรยากาศชิลๆของ
อ่าครับ
ช่วงยามเย็นหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ
อืม
หรือจะมาวิ่งออกกำลังกายในรอบๆสวนตรงนี้ก็ได้
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ใช่ครับผม
ครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้า The Scenery พอดี
อ่าอยู่ตรงด้านหน้าของ The, The Scenery ของเราพอดีเลย
โอเค
นะครับ
ดรเบสครับ ทำมาหลายอย่างความสุขของดรเบสคืออะไรในการทำงานเยอะแยะ
ก็จะต้องบอกบอกว่าจริงๆแล้วมันคือการ sharing มากกว่า
Sharing นะครับ
อ่ามันคือการแบ่งปัน
ครับ
ในส่วนของความสุขหรือความสะดวกสบายที่เรามีเนี่ยให้กับทุกๆคน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คืออ่าน่าจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเช่นกัน
ครับ สุดท้ายของการสัมภาษณ์วันนี้มีอะไรที่จะฝากถึงคนที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับ Lovely Home หรือหอพักไหมครับ
ครับผมอันแรกเลยเนี่ยก็จะต้องบอกว่าถ้าคุณตั้งใจนะครับที่จะดำเนินธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะธุรกิจหอพักหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของอความเตรียมตัวเตรียมใจ
ครับ
กับ ความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้วก็ความล้มเหลวอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือขอฝากไว้แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับณตอนนี้จะต้องบอกว่าเป็นช่วงเพิ่งจะเริ่มต้นของ The Scenery นะครับก็ยังคงถ้ามีนักศึกษาท่านใดหรือใครก็ตามที่ยังสนใจ
ครับ
The Scenery ของเราห้องเรายังมีพอมียังพอมีที่ว่างสำหรับท่านทุกท่าน
ครับ ครับ
นะครับอาจจะบอกบอกว่าติดต่อได้นะครับเดี๋ยวอาจจะให้ขึ้นเบอร์โทรตรงนี้
ครับ เดี๋ยวให้ขึ้นเบอร์โทรเลย
นะครับขึ้นเบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ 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 Innovative Talk ในช่วง Talk กับดรถนอมพงษ์พานิชกับ The Scenery วันนี้คุ้มค่ากับเวลาที่เราพูดคุยกันจริงๆครับ โอกาสหน้าเราคงได้เชิญท่านมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการตลาดและมากมายที่น่าสนใจอีกครั้ง ขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ